เสียงนำจิตนี้จะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย และรู้สึกภูมิใจในความสำเร็จของตัวเองในแต่ละวัน ก่อนนอนทุกวัน เราควรมีเวลาที่จะทบทวนสิ่งที่เป็นความสำเร็จในชีวิต แม้เป็นเรื่องเล็กน้อยก็ต้องชื่นชม เพื่อให้จิตได้สำนึก ได้บันทึกความภาคภูมิใจ และดึงดูดความสำเร็จที่มากขึ้น และควรทำจิตให้ปล่อยวาง ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยทุกคนที่มีส่วนทำให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจ จะช่วยให้เราเข้าสู่สภาวะที่สงบและผ่อนคลาย พร้อมสำหรับการพักผ่อนที่ลึกซึ้ง ผ่อนคลายร่างกายเพื่อเข้าสู่สภาวะนิ่งสงบ และหลับอย่างมีความสุข เพื่อคืนความสดชื่นให้กับร่างกาย อันเป็นขุมทรัพย์ที่ทรงคุณค่าของเรา พูดกับตัวเองทุกวัน อย่างน้อย 21 วัน ก่อนที่คุณจะโปรแกรมจิตตามเสียงในคลิปนี้ คุณควรเตรียมตัว เตรียมร่างกายให้พร้อม อยู่ในสถานที่ที่สงบ และพร้อมจะหลับไปเลย หายใจเข้าเบาๆ และหายใจออกอย่างผ่อนคลาย หายใจเข้าเบาๆ หายใจออกอย่างผ่อนคลาย รู้สึกเบาสบาย เบาสบาย ปล่อยให้ความตึงเครียดทั้งหมดหลุดออกจากร่างกาย ให้ร่างกายของคุณได้พักผ่อน และฟื้นฟูจากวันอันยาวนาน ปล่อยวางความคิดที่ยังค้างคาในใจ และปล่อยให้มันผ่านไป ปล่อยใจให้ว่าง และเปิดรับพลังแห่งการพักผ่อน พูดกับตัวเองเบาๆ หรือปล่อยใจตามเสียงคลิปนี้ไป วันนี้ฉันได้ทำดีที่สุดแล้ว ฉันภูมิใจในตัวเองที่สุด ทุกอย่างเกิดขึ้นในวันนี้นำพาฉันไปสู่การเติบโต ฉันคือผู้ที่มีความสามารถ และพร้อมที่จะประสบความสำเร็จ ตอนนี้ถึงเวลาพักผ่อนแล้ว และฟื้นพลังเพื่อต้อนรับวันพรุ่งนี้ ฉันยอมรับความสำเร็จเล็กๆในแต่ละวัน ที่ทำให้ตัวฉันก้าวหน้า ขอบคุณร่างกายของฉัน ขอบคุณสำหรับความแข็งแกร่งและความทรงพลัง ทำให้ฉันทำทุกอย่างได้สำเร็จ ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องใหญ่โตเสมอไป แม้เพียงก้าวเล็กๆ ก็นับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สำหรับฉันได้ ฉันให้ความเมตตากับตัวเอง และรู้ว่าฉันคู่ควรกับการพักผ่อน หายใจลึกๆ และรู้สึกถึงความสงบที่เกิดขึ้นภายใน ทุกความพยายามในวันนี้ จะนำพาฉันไปสู่พรุ่งนี้ที่สดใส ฉันมั่นใจในเส้นทางที่ฉันเลือกเดิน ปล่อยวางความกังวล และยอมรับให้ตัวเองมีเวลาพักผ่อน ทุกวันที่ผ่านไป ฉันได้เรียนรู้และเติบโตมากขึ้น ฉันมีความเข้มแข็งจากภายใน ที่ไม่อาจมองเห็นได้ แต่รับรู้ได้ ความสงบกำลังเข้ามาแทนที่ความตึงเครียดทุกส่วนในร่างกาย ตอนนี้ถึงเวลาสงบเงียบ และให้ใจได้ผ่อนคลาย ปล่อยให้กล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกายได้ผ่อนคลาย ฉันรู้สึกขอบคุณตัวเองสำหรับความพยายามที่ได้ทำในวันนี้ ฉันได้ผ่านวันนี้มาด้วยความสำเร็จในแบบของฉันเอง ทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ฉันแก้ไขได้ และมันทำให้ฉันแข็งแกร่งมากขึ้น ความสำเร็จของวันนี้ เป็นเครื่องยืนยันถึงความตั้งใจของฉัน ฉันปล่อยใจให้เบาสบาย และพร้อมรับพลังแห่งการหลับที่ลึกซึ้ง ฉันคือผู้ที่พร้อมรับความสำเร็จในทุกๆวัน ความภูมิใจในตัวเอง จะช่วยให้ฉันผ่อนคลายและพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ ฉันเชื่อในความสามารถของตัวเอง ว่าฉันทำได้ทุกอย่าง และฉันทำได้ดีที่สุดแล้ว ฉันกำลังปล่อยให้ความเงียบ และความสงบ เข้ามาแทรกซึมทุกส่วนของร่างกายฉัน ฉันรับรู้ถึงความสุขที่ได้มาจากการพักผ่อน ความสำเร็จทุกอย่างเริ่มต้นจากการมีใจที่สงบ และพร้อมรับพลังใหม่ ฉันมีคุณค่า และคู่ควรกับการพักผ่อนที่สงบสุข หายใจลึก และปล่อยให้ความตึงเครียดทั้งหมดออกไปจากร่างกาย ตอนนี้ ถึงเวลาสงบ และปล่อยใจให้ได้ผ่อนคลายอย่างเต็มที่ ฉันขอบคุณตัวเองสำหรับทุกความสำเร็จ และการเรียนรู้ในวันนี้ ทุกความท้าทายที่ฉันผ่านมา คือบทเรียนที่ทำให้ฉันเติบโตและแข็งแกร่ง ตอนนี้คือเวลาสำหรับการพักผ่อน และเติมพลังให้กับร่างกายและจิตใจ ฉันได้สร้างความสำเร็จเล็กๆในแต่ละวัน ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงใหญ่ขึ้นในชีวิต ฉันรู้สึกภูมิใจในความเข้มแข็งที่ฉันมี ทุกความสำเร็จในวันนี้ เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ ฉันคู่ควรกับความสุขและความสำเร็จในทุกวัน ความเงียบสงบในคืนนี้ จะช่วยให้ฉัน ได้รับพลังงานใหม่ในวันพรุ่งนี้ ร่างกายของฉันกำลังผ่อนคลาย ลึกลงไปทุกวินาที ความสำเร็จทุกอย่างในวันนี้ จะนำพาฉันไปสู่ความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ฉันเชื่อมั่นว่า ฉันสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ในทุกๆวัน ฉันปล่อยใจให้สบายและรู้สึกถึงพลังแห่งการพักผ่อน ตอนนี้คือเวลาสำหรับการฟื้นฟูและเตรียมพร้อมสำหรับวันใหม่ คืนนี้จะเป็นคืนที่ฉันพักผ่อนอย่างสงบ และพร้อมสำหรับความสำเร็จที่จะได้รับในวันพรุ่งนี้ คืนนี้เป็นเวลาที่ฉันปล่อยวางทุกความเจ็บปวดและความทุกข์ใจ ฉันให้อภัยตัวเองสำหรับทุกสิ่งที่ผ่านไป และยอมให้ตัวเองได้รับความสงบ ทุกความรู้สึกหนักหน่วงสามารถปลดปล่อยออกไปได้ในขณะนี้ ฉันปลดปล่อยความโกรธ ความกังวล ความเสียใจ ให้ล่องลอยไปในอากาศ ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่น และสร้างพื้นที่ในใจสำหรับความสุข ฉันสามารถปล่อยวางอดีต และมุ่งหน้าสู่การพักผ่อนอย่างเต็มที่ ฉันให้ความกรุณาและเมตตาตัวเอง และรู้สึกถึงความสงบที่กำลังก้าวเข้ามาหาฉัน การให้อภัยคือของขวัญที่ฉันสามารถมอบให้ตัวเองเพื่อความสงบจากภายใน คืนนี้ฉันปล่อยวางทุกความกดดันที่ฉันมี ทุกสิ่งที่ไม่จำเป็นในใจ ฉันปลดปล่อยมันออกไป เพื่อเปิดพื้นที่ให้ความสงบเข้ามาแทนที่ ฉันปล่อยให้ความรู้สึกที่ไม่ต้องการหลุดลอยไปกับลมหายใจ ความสงบใจจะเกิดขึ้นในใจของฉัน เพราะฉันยอมรับและให้อภัยตัวเองและผู้อื่น การให้อภัยช่วยสร้างความสุขภายในจิตใจของฉัน ฉันไม่ถือโทษ ไม่โกรธอีกต่อไป ฉันเป็นอิสระแล้ว ใจฉันเบาสบายแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่จะปล่อยวางทุกความรู้สึก ที่ถ่วงใจไว้ และเปิดรับความสงบที่แท้จริง จิตใจของฉัน กำลังเบาสบายขึ้นเรื่อยๆ ในความสงบของคืนนี้ ฉันสามารถสัมผัสถึงความอิสระภายในใจได้ ฉันให้อภัยตัวเอง ในสิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบ และปล่อยให้จิตใจได้พักผ่อน การให้อภัยช่วยให้ฉันหลับฝันดี และตื่นขึ้นพร้อมพลังใหม่ ฉันปลดปล่อยตัวเองจากความคาดหวัง ที่มากเกินไป ทำให้กดดันตัวเอง ความสงบเกิดขึ้นเมื่อฉัน ยอมรับ ว่าทุกอย่างไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ เมื่อฉันปล่อยวาง ฉันกำลังสร้างพื้นที่สำหรับความสุข และความสันติ คืนนี้ ฉันปล่อยวางทุกความกังวล และความไม่พอใจ ฉันมีพลังในการปลดปล่อยความเจ็บปวด และสร้างความสงบภายในใจ การปล่อยวางเป็นการยอมรับว่า ใจของฉัน พร้อมแล้วที่จะหาความสุขสงบ ฉันยอมให้จิตใจของฉันได้พักผ่อน และปลดปล่อยทุกสิ่งที่ไม่จำเป็น การให้อภัย คือการปล่อยให้ตัวเองมีความสงบและความสุข ในความเงียบของคืนนี้ จิตใจของฉันจะพบกับความสงบ ฉันเชื่อในพลังของการให้อภัย ที่จะช่วยให้ฉันมีจิตใจที่เบาสบาย ทุกความผิดพลาดที่ผ่านมา ไม่สามารถฉุดรั้งฉันได้อีก ฉันปล่อยไปหมดแล้ว ฉันหลุดพ้นจากความรู้สึกหนักใจแล้ว ด้วยการให้อภัย และการปล่อยวาง เมื่อฉันให้อภัย ฉันกำลังสร้างความสงบให้กับชีวิตของฉันเอง คืนนี้ ฉันพร้อมแล้วที่จะหลับพักผ่อนอย่างสบาย ให้ร่างกายของฉันได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เพื่อให้เซลล์ทุกเซลล์และอวัยวะทุกส่วนของร่างกายฉัน ได้ฟื้นฟู ซ่อมแซมตัวเอง และคืนความแข็งแรงให้กับร่างกายนี้ เพื่อให้ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีความอ่อนเยาว์ และตื่นขึ้นมารับพลังงานบวก ในเช้าวันใหม่ ด้วยความสดชื่นแจ่มใสเบิกบาน พร้อมสำหรับการทำภารกิจแห่งความสำเร็จในวันใหม่ ฉันพร้อมแล้วที่จะหลับอย่างสบาย ตอนนี้ ร่างกายของฉันผ่อนคลาย เบาสบาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย เบาสบาย ผ่อนคลาย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ